วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เราควรจะมอบความรักให้กับใครบ้าง 5 บุคคลสำคัญนี้คือคนที่เราต้องให้ความรักให้มากที่สุดในวันวาเลนไทน์ 1. รักพ่อแม่ ท่านคือผู้ที่ให้ความรักกับเราก่อนเสมอ ทันทีที่รู้ว่าจะมีลูก พ่อแม่ก็หาทุกอย่างให้ลูกก่อน หาเสื้อผ้า หาโรงเรียน หาสิ่งของต่างๆ มากมาย เตรียมตัวทุกอย่างเพื่อลูก ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่า ลูกคลอดออกมาแล้วจะเป็นคนดีหรือไม่ดี เป็นคนกตัญญูหรือคนอกตัญญู นี้คือหัวใจของคนที่เป็นพ่อแม่ ดังนั้น พ่อแม่จึงเป็นคนสำคัญคนแรกของเราที่ต้องให้ความรักให้มากที่สุด 2. รักคู่ครองหรือคนรักของเรา เมื่อเราตัดสินใจอยู่ร่วมกันแล้ว ก็ต้องรักกันให้มากๆ มีอะไรไม่เข้าใจกัน ให้ทำใจเย็นๆ ยิ้มให้กัน แล้วพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ เพราะคู่ครองของเรานี่เอง จะเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราไปจนวันตาย ดังนั้นจึงเป็นคนสำคัญที่ต้องให้ความรักมากๆ 3. รักครอบครัวและญาติพี่น้อง เมื่อเรามีปัญหาในชีวิต ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร เราต้องการคนเข้าใจ ครอบครัวและญาติพี่น้องของเรานี่แหละ คือผู้ที่จะช่วยให้ความช่วยเหลือเราในยามยากลำบาก 4. รักเพื่อนฝูง ทั้งเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกน้อง อย่าลืมให้สิ่งดีๆ กับเพื่อนของเรา ช่วยเหลือแบ่งปันอะไรได้ก็ช่วยเหลือกัน ยามเมื่อเรามีภัย เราจะได้มีเพื่อนคอยช่วยเหลือ ถ้ายังแบ่งปันอะไรไม่ได้ ก็อย่าลืมแบ่งปันรอยยิ้มและคำพูดดีๆ ให้กับเพื่อนของเรา และข้อที่ 5 คนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องให้ความรักมากๆ ก็คือ รักตัวของเราเอง ด้วยการทำใจของเราให้สงบทำใจให้สบาย เพราะใจที่สงบเท่านั้นจึงนำความสุขมาให้ แล้วเราจะค้นพบว่าความรักที่แท้จริงในวันวาเลนไทน์ก็คือรักตัวของเราเองนั่นเอง อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆ และแบ่งปันความสุขที่เกิดจากใจของเราให้กับคนที่เรารักต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์ขอเจริญพร